สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้เป้ยจะมาสอนทำกรอบไฟฟ้า แล้วก็จะมาสอนเปลี่ยนสีของมันด้วยนะคะ ก็คือมีคนบอกให้เป้ยมาสอนหน่อย วันนี้ก็จะมาสอนแบบว่ารวบรวบครบจบในหนึ่งเดียวนะคะ ก็ก่อนอื่นเป้ยก็ได้ทำการเลือกพื้นหลังที่เป้ยชอบมาแล้วก็คือ ลายน้องวัวสีม่วงนะคะ ถ้ามีคนถามเป้ยอีกนะคะ ว่าไปหามาจากไหนก็ตอบเลยว่าหามาจาก Pinterest นะคะ ก็ให้ทุกคนค้นหาไปว่า Cow Wallpaper มันก็จะขึ้นมาให้หลายรูปแบบนะคะ หลายสีเลย แต่เป้ยจะขอบอกก่อนเลยนะคะ ก็คือเอฟเฟกต์กรอบไฟฟ้าที่เป้ยจะทำดังต่อไปนี้เป็นเอฟเฟกต์ที่มีเฉพาะ am Pro เท่านั้นนะคะ ก็คือตอนนี้เป้ยขายอยู่นะคะ ราคา สิบ บาทถาวรตลอดชีพเลยนะคะ หลังจากนี้นะคะ พอเราเพิ่ม พื้นหลังมาแล้วก็ให้เรากดบวก แล้วก็เพิ่มรูปที่เราจะเอามาทำกรอบไฟฟ้านะคะ เราจะเลือกเป็นรูป Jenny Cute นะคะ ก็คือน่ารักน่ารักนั่นแหละ แล้วก็ปรับขนาดตามความชอบนะคะ เป้ยก็จะเอาประมาณนี้นะคะกำลังน่ารักเลย จากนั้นกดไปตรง Effect เพิ่ม Effect ภาพวาดและขอบ ขอบไฟฟ้า การตั้งค่ามาตรฐาน อืม มันก็จะให้แบบนี้ ทุกคนปรับก่อนนะคะว่าอยากได้แบบไหน เอาตามความชอบเลย นี่เป้ยจะเอาแบบว่าไม่ให้หยักมันเยอะเกินไปเพราะเป้ยชอบแบบเรียบง่ายนะคะ สีเห็นไหมทุกคนคำว่าสี จิ้มไปที่อันแรกที่มันมีสีชมพูมาให้นะคะ เป้ยจะเลือกเป็นสีฟ้าฟ้าน้ำเงินละกัน ต่อไปนะคะ ก็จะมาเลือกเรืองแสงก็เรืองแสงมากเลยค่ะ นี่ทุกคนตัวที่เราจะปรับให้มันขยิบขยับนะคะ ก็คือคำว่าซีดให้เราแตะไปตรงซีดก่อนซีด จากนั้นนะคะก็ mark แล้วก็เลื่อนไปด้านหน้า จากนั้นเลื่อนไปท้ายคลิปค่ะ mark อีกรอบหนึ่ง แล้วก็เลื่อนเลื่อนเลื่อนให้มันขยับขยับ แล้วก็ mark ค้างแบบกดตรงคำว่า mark ค้างไว้ตรงที่เรา mark มา แล้วก็เลื่อนไปท้ายสุดนะคะ โอ้ย เห็นไหมทุกคนได้แล้ว ทุกคนเข้าใจไหมคะ ไม่เข้าใจถามได้นะ เดี๋ยวจะมาอธิบายใหม่ บ๊ายบายค่ะ